เขาชินกับการอยู่คนเดียวไม่ยอมใช้ผู้ช่วย เพราะงั้นผู้หญิงคนนี้เลยต้องไปห้องทำงานเขาให้ตรงเวลาทุกวัน ไม่ได้เข้าข้างในหรือว่าคุยกับเขานะ เธอรอที่ทางเข้าถึกชะมัดเลย มีครั้งหนึ่งเขาอยากกินกาแฟ วันนั้นน่ะฝนตกหนักมาก ไม่มีใครรับออเดอร์เลย เขาโกรธจนสะบัดลั่นห้อง ผู้หญิงคนนั้นอยู่ตรงประตูได้ยิน หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ถือกาแฟเข้ามาในห้องเขา เธอตัวเปียกโชกไปหมด แต่กาแฟเนี่ยร้อนจี เขาประทับใจมาก
เวอร์มากไปแล้ว จะเป็นผู้ช่วยเขาต้องลำบากเบอร์นี้เหรอ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นผู้ช่วยใคร เว่ยเจ๋อเป็นหนุ่มโสดสุด perfect ในวงการประชาสัมพันธ์ ส่วนผมอยู่ที่สอง
ฮะ สงสัยว่าคงจะไม่สวยเท่าไหร่ ไม่งั้นจะทนลำบากทำไม
ถึงจะสวยแต่ก็ต้องเสียสละบ้างนะ
คงไม่มีใครอยากเสียสละให้หนุ่มโสดที่สองหรอก
ขอโทษด้วยนะคะ
ลุยส์
อรุณสวัสดิ์
ผมบอกคุณแล้วไง
เรื่องกาแฟที่คุณเล่าให้เธอฟังเนี่ยจริงค่ะ ส่วนที่เหลือน่ะมั่วหมด คุณเอมี่ใช่ไหมคะ ฉันจะจำไว้
สวยไม่เท่าฉันจริงๆอะแหละ
ฮ่า
<coughs> ฮัลโหล
คือว่าเจอ เรามีประชุมหุ้นส่วนตอน 10:30นะ คุณยังไม่ลืมใช่ไหมเนี่ย
ประชุมหุ้นส่วนแล้วผมจำได้ ตอนนี้กำลังไป รถติดมากเลย แล้วทำไมคุณไม่ประชุมไปก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรเรารอได้ไม่ต้องห่วงหรอก ค่อยๆมานะคะ อีกนานแค่ไหนกว่าคุณจะถึงอะ
โถ่เอ้ยมันก็พูดยากอะนะ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ข้างหน้ารถผมอะโอ้ตำรวจมาแล้ว
นี่คุณอยู่ไหนเนี่ย
เจียงตาหลิน นี่ไอ้วัวพวกนี้มันมาจากไหนวะเนี่ย นี่
หัวหน้าทางนี้ค่ะ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์คุณเว่ย
ผมรู้คุณชื่อเอมี่
หัวหน้าดูสิคะ พอใจมิล่ะ ฉันน่ะขอห้องทำงานที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทุกห้องให้กับคุณเลยนะ มีวิวแม่น้ำด้วยล่ะ หัวหน้า บอกเลยนะ ถ้าคุณเอาถ้วยรางวัลมาเรียงโชว์ รับรองว่าคุมทั้งชั้นอยู่หมัดแน่ๆ สังเกตไหมคะว่าตอนที่เข้ามาสาวๆพวกนั้นน่ะมองคุณ เหมือนมีตาไว้มองคุณแค่คนเดียว
คุณเปลี่ยนเสียงพื้นหลังรถติดอย่างนั้นเหรอ
ว่าไงนะคะ
ผมถามว่า คุณได้เปลี่ยนเสียงพื้นหลังรถติดหรือเปล่า
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันเปลี่ยนเมื่อเดือนที่แล้วอะ
แล้วทำไมมีเสียงวัวร้องด้วย
เป็นไปไม่ได้หรอก เสียงพื้นหลังเนี่ยอัดที่เมืองนอกเลยนะคะ
บอกมาสิว่าไอ้เมืองนอกที่ว่าเนี่ยมันคือที่ไหนอินเดียหรือไง
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไปมุมไบมาเมื่อเดือนที่แล้ว
สวัสดีค่ะคุณเว่ยประธานเจียงอยากให้คุณเข้าไปในห้องประชุมค่ะ
ขอบคุณครับผมเข้าใจแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับ แล้วคนอื่นอยู่ที่ไหน
ที่เกิดอุบัติเหตุหน้ารถคุณรถเข็นวัวหรือเปล่า
ฮะ
ฮะ ยังไง ฉันได้ยินคนพูดภาษาอังกฤษด้วยนะ น่าจะชนบทในอินเดียสิคะ
อะไรนะ
อย่ามาแกล้งเลยค่ะ คิดว่าฉันโง่เหรอ นี่เป็นประชุมหุ้นส่วนครั้งแรก แล้วคุณก็มาช้า คุณจงใจใช่ไหม คุณจะขู่ให้ฉันกลัวหรือไง
ผมไม่ได้จะขู่คุณจะขู่พวกนั้นต่างหาก ทำไมนั่งทำงานที่นี่
อ๋อ ห้องทำงานฉันปรับปรุง